สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขณะนี้ดิฉันอยู่ที่วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครค่ะ อยู่ภายในอุโบสถหลวงพ่อโตวัดหัวกระบือค่ะ เชิญชวนคุณผู้ชมมากราบสักการะขอพรหลวงพ่อโตมากราบขอพรท้าวเวสสุวรรณโนมาติดตามข่าวสารและฟังเทศนาธรรมจากพระครูวิบูลย์พัฒนกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือค่ะ ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้ติดตาม รับชมรับฟังรายการคิดดีแลนด์ <coughs> ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่องห้า ทุกๆวันเสาร์ในเวลาตีห้าถึงตีห้าครึ่งอยู่ในขณะนี้ ก็ขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรม ความเจริญรุ่งเรืองงอกงามในหน้าที่การงานและกิจการทั้งหลายทั้งปวงขอจงบังเกิดขึ้นและบังเกิดมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการ คิดดีแลนด์มาโดยตลอด <coughs> ญาติโยมท่านสาธุชนช่วงนี้ก็ เดือนมิถุนายนแล้วนะฮะก็เป็นเดือน อที่ใกล้กับจะถึงงาน วันกตัญญูงานบวชนาคหมู่มอบทุนการศึกษาทุนสวัสดิการครูณที่วัดหัวกระบือแห่งนี้ ก็ทุกๆปีโยมญาติญาติโยมท่านสาธุชน <coughs> ที่วัดหัวกระบือนี้ เมื่อถึงวันที่สามสิบมิถุนายนที่จะถึงนี้ วัดหัวกระบือก็จะจัดพิธี บรรพชาอุปสมบทบวชนาคหมู่หรือเราเรียกกันว่างานวันกตัญญูงานบวชนาคหมู่งานมอบทุนการศึกษามอบทุนสวัสดิการครู เนื่องในวัน ทำบุญ ครบรอบวันเกิดของหลวงตา ก็จัดมาเป็นปีที่ห้าสิบแล้วนะปีนี้เป็นปีที่ห้าสิบแล้วตั้งแต่ หลวงตาได้รับการขอร้องจาก พระเถระผู้ใหญ่หรือเจ้าคณะพันธคาธิการ ให้มาฟื้นฟูวัดหัวกระบือซึ่งชำรุดทรุดโทรมมากในขณะนั้น ก็เมื่อหลวงตาได้รับ การขอร้องแล้วก็ได้ เดินทางมา เป็นเจ้าวาดวัดกระบือนี้เริ่มมาดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดกระบือนี้ก็ได้จัดงาน ทำบุญครบรอบวันเกิดตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบหกเป็นต้นมา คือวันที่หนึ่งกรกฎาคม เป็นวันครบรอบวันเกิดของหลวงตา ก็ มาระลึกนึกถึงเลิกวันคิดระลึกนึกถึงว่า อดีตเจ้าอาวาสวัดกระบือวัดหัวกระบือเนี้ย ก็มีมากมายหลายรูปที่เราได้สืบทราบได้ไม่นับเป็นสิบสิบรูป ท่านก็ได้ <coughs> มีอุปการะ ต่อวัดหัวกระบือมาโดยตลอด ตลอดทั้งญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้ มีกุศลศรัทธา ยกมอบที่ดินให้ เจ้าอาวาสในอดีตสร้างวัดหัวกระบือ ให้ยืนยงคงทนมาได้ถึงขณะนี้ โยมเป็นเวลาถึงสองร้อยแปดสิบกว่าปีแล้ว ตามประวัตินั้นวัดหัวกระบือ สร้างมาตั้งแต่ ปีพศสองพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ที่เอกสารจดจานจารึกไว้ณที่กรมการศาสนานะวัดหัวกระบือสร้างมาตั้งแต่พศสองพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ฉะนั้น เจ้าวาดหัวกระบือนี้ก็มีมากมายหลายรูป นะ วัดก็เคยรกร้างว่างเปล่ามาในบางยุคบางสมัย ที่โยมเล่าให้ฟัง พอหาเจ้าอาวาสมาอยู่ได้ก็บูรณะปฏิสังขรณ์กันมาโดยตลอด ฉะนั้นอดีตเจ้าอาวาสวัดกระบือเนี่ยโยม นับว่าท่านเป็นผู้ที่ ได้ สร้างวัดหัวกระบือแล้วก็ช่วยกันสืบสาน บูรณะปฏิสังขรณ์วัดหัวกระบือนี้ให้เจริญรุ่งเรืองมาโดยตลอดถึงว่าจะชำรุดทรุดโทรมบ้างในบางครั้งบางคราว ก็เป็นธรรมดา ของ สรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ก็จึงได้กำหนดงาน จัดงาน ทำบุญครบรอบวันเกิดตั้งแต่อายุ ยี่สิบเจ็ด โยมอายุ ยี่สิบเจ็ด หลวงตาจัดงานทำบุญครบรอบวันเกิดแล้วก็อีกอย่างประการหนึ่งก็เพื่อจะได้สงเคราะห์อนุเคราะห์ญาติโยมท่านสาธุชน ที่มีศรัทธาจะบวชแต่ไม่มีกำลังทรัพย์ ก็ ประชาสัมพันธ์ให้โยมได้ทราบว่า ท่านผู้ใดจะบวช นะไม่มีกำลังทรัพย์มาทางวัดบวชให้ นะแต่บวชแล้วก็มาช่วยกันพัฒนาวัดวาอารามที่กำลังชำรุดทรุดโทรมมาก ให้กลับฟื้นคืนชีพมานะก็หลายๆลูกเต้าเหล่าหลานของโยม ที่โยมฝากเข้ามาบวชเป็นพุทธบุตรเป็นบุตรพุทธเจ้าในคราวครั้งนั้น ก็ช่วยกันพัฒนาวัดวาอารามวัดหัวกระบือนี้ ให้กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ แล้วขณะนี้ก็ถึงว่าจะไม่เจริญมากนักแต่ก็ เป็นที่เจริญหูเจริญตาเป็น วัดที่ประชาชนคนทั้งหลาย รู้จักมากวัดหนึ่งใน กรุงเทพมหานครทั้งในกรุงเทพทั้งในต่างจังหวัดแม้ในต่างประเทศโยมก็รู้จัก วัดหัวกระบือโดยมีหลวงพ่อโตนะหลวงพ่อโตสัมปกงที่อยู่ด้าน หลังหลวงตาที่โยมเห็นอยู่นี้หลวงพ่อโตสัมปกงหลวงพ่อโตหมอยาเป็นพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งประดิษฐานอยู่ณภายในอุโบสถวัดหัวกระบือนี้มาเป็นเวลาช้านานถึงสองร้อยแปดสิบกว่าปีแล้วนะฮะ ฉะนั้นเมื่อหลวงตามาอยู่ก็มาพัฒนา บูรณะอุโบสถสร้างสิ่งก่อสร้างทั้งหลายทั้งหมดทั้งปวงเกิดขึ้นในยุคหลวงตานะฮะแล้วก็ขณะนี้ วัดหัวกระบือเนี่ยก็มีพระมากในเขตบางขุนเทียน ถึง แปดสิบเก้าสิบ รูปถึงร้อยรูปอุโบสถหลังนี้เล็กโยม จุพระได้ไม่มากนะเขาเรียกตามพระวินัยได้ประมาณยี่สิบรูปเวลาลงอุโบสถทำสังฆกรรมนู่นต้องล้นไป นั่งล้อมพระประธาน ก็จึงได้ดำริสร้างอุโบสถหลังใหม่ขึ้นนะแทนอุโบสถหลังนี้ แล้วโยมก็ถามว่าแล้วหลังนี้จะทำอย่างไรก็ หลังนี้ก็ได้ชี้แจงโยมว่าไว้เป็น วิหารประดิษฐานหลวงพ่อโตให้โยมมากราบมาไหว้สักการะบูชากันนะณที่วัดกระบือแห่งนี้ฉะนั้นก็เชื้อเชิญเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนที่มีบุตรหลานจะกวากเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสหรือว่ากวากมาบวชเป็นพุทธบุตรเป็นบุตรพุทธเจ้าในพุทธศาสนาก็ติดต่อได้ที่สำนักงานเลขานะ หรือว่าญาติโยมท่านสาธุชน ที่ไม่มีบุตรหลานจะกวากเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสหรือว่าบวชเป็นพุทธบุตรพุทธเจ้า มีกุศลศรัทธาก็ขอเชื้อเชิญเจริญพรนะ มาร่วมเป็นเจ้าภาพมารับเป็นเจ้าภาพกัน เราจะได้เป็นญาติกับพระศาสนานะ ผู้ที่มีศรัทธาบวชก็เราก็ได้เป็นญาติกับพระศาสนาฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนที่มีกุศลศรัทธาจะร่วมจะรับเป็นเจ้าภาพบรรพชาอุปสมบทบวชนาคหมู่ในปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบห้าปีนี้ก็ขอเชิญเจริญพรนักโยมก็ถามกันหลายท่านเดี๋ยวนี้ก็มามามาเป็นเจ้าภาพหลายท่านแล้วว่า องค์ละเท่าไหร่องค์หนึ่งก็กำหนดไว้ก่อนนี้ สองพัน บาทแต่เดี๋ยวนี้ สองพัน บาทไม่พอก็ขอกันสัก ห้าพัน บาทนะโยมเป็นเจ้าภาพฉะนั้นโยมที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพบวชนาคหนึ่งองค์ก็ ขอรับเป็นเจ้าภาพก็ถวาย ห้าพัน บาทเราได้ถวายพระเถระผู้ใหญ่ ในพื้นที่เขตบางขุนเทียนและนอกพื้นที่ด้วยนะ แล้วก็ถ้าเป็นเจ้าภาพไตรบวชนาคองค์หนึ่งนะก็ หนึ่งพัน บาทหรือว่าโยมมีกำลังทรัพย์น้อยก็ทำตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาทำบุญอย่าให้เกินกำลังทรัพย์กำลังศรัทธานะมีศรัทธามากแต่มีกำลังทรัพย์น้อยทำแต่น้อยเพราะเราทำบ่อยๆทำไว้เป็นกำไรชีวิตบุญเป็นอริยทรัพย์เป็นทรัพย์ที่เลิศที่ประเสริฐกว่าทรัพย์ใดทั้งสิ้นฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วโยมมีโอกาสเชื้อเชิญเจริญพรมาร่วมเป็นเจ้าภาพหรือส่งบุตรหลานมาร่วมบรรพชาอุปสมบทบวชนาคหมู่ในงานวันกตัญญูบวชนาคหมู่มอบทุนการศึกษาสวัสดิการครูกันแล้วก็ยังขอฝากนิดนึงงานขณะนี้วัดหัวกระบือกำลังปรับปรุงพื้นที่ที่ซื้อขยายไว้ใหม่บริเวณ ด้านทิศเหนือหลังโรงเรียนหัวกระบือแล้วก็ด้านหลังอุโบสถไปทั้งสุดพื้นที่นี้ก็ทั้งหมดก็สิบกว่าไร่นะที่ถมตรงนี้ประมาณแปดไร่เศษๆด้านทางหลังนั่นก็แปดไร่เศษๆก็ได้รับ ความอนุเคราะห์จาก บริษัท เค พี วาย มอบถวายดินให้จำนวน หกพัน คิว หกพัน คิว คิดเป็นคันรถบรรทุกก็หก หกร้อยเที่ยวนะ หกร้อย เที่ยว เที่ยวละสิบคิว แล้วก็ของบริษัทการทางด่วนแห่งประเทศไทยที่ทำทางด่วนนี้มอบถวายให้อีก สองหมื่น คิวนะ ก็คิดเป็นคันรถก็ สองพัน เที่ยว แต่ว่าก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการขนส่งนะฮะ ก็ ค่าขนส่งนี้ก็ทางบริษัทก็ขอว่าให้ช่วยคันละ แปดร้อย บาท เป็นค่าน้ำมันค่ารถขนส่ง ก็คิดเป็นเงินแล้วก็นับเป็นล้านนะฮะ ฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วโยมมีกุศลศรัทธาก็ขอเชื้อเชิญเจริญพรนะ มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพรถขนดินปรับปรุงพื้นที่วัดกระบือให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามแล้วก็จะได้ใช้ เป็นสถานที่นะปลูกต้นไม้ให้เป็นที่ร่มรื่นที่ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมหรือว่า ก็อาจจะสมัยก่อนก็จะทำนาแต่ตอนนี้ก็วางโครงการว่าจะทำเป็นโคกหนองนาสนองโครงการพระราชดำริพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งรัชกาลตั้งแต่รัชกาลที่เก้าถึงรัชกาลที่สิบ พระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบันนะฮะจะได้ฝึกสอนวิชาชีพให้กับประชาชนคนทั้งหลาย แถวถิ่นย่านบ้านนี้ด้วยแล้วก็ จากถิ่นฐานบ้านอื่นก็มาศึกษาได้ แล้วก็นางอย่างหนึ่งก็พืชพันธุ์ธัญญาหารที่ปลูกแล้วก็จะเป็นประโยชน์ได้นำมาเอา แจกจ่ายกันตาม ฐานานุรูปที่เราจะช่วยเหลือเกื้อกูลสงเคราะห์กันได้และอีกอย่างอย่างหนึ่งก็จะได้เป็นสถานที่ ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมสร้างเป็นอาคารเล็กๆสำหรับที่โยมจะมาอยู่ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมกันณวัดกระบือแห่งนี้อ๋อแล้วฝากวิทยาการเรียนรู้เกษตรพอเพียงที่ตำบลวังเพลิงโคกสำโรงขณะนี้ก็กำลังปรับปรุงพื้นที่อยู่แล้วก็กำลังจะสร้าง หลวงพ่อโตสัมบกงหลวงพ่อโตหมอยาพุทธรูป องค์ ในอุโบสถนี้ขยายใหญ่เป็นหน้าตักสิบเมตรนะก็ตกลงค่าแรงกันไปที่เรียบร้อยแล้ว หกแสนบาทเฉพาะค่าแรงแล้วก็ค่าวัสดุนั้นต่างหากก็อยู่ในงบประมาณประมาณล้านเศษเศษฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วโยมมีกุศลศรัทธาก็เชื้อเชิญเจริญพรมาร่วมกันสร้างพุทธรูป หลวงพ่อโตนะไปประดิษฐานณอุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงที่ตำบลวังเพลิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะในเร็ววันนี้ก็โยม มีกุศลศรัทธาก็เชื้อเชิญเจริญพรมาร่วมกันหรือโอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงเทพสาขาพระรามสองเลขบัญชีก็สอง สอง แปด สี่ ห้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด โยมจะได้ทั้ง ไถ่ชีวิตโคกระบือซื้อที่ดิน ขยายอาณาเขตวัดหัวกระบือแล้วซื้อที่ดินอุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงไถ่ชีวิตโคกระบือแล้วก็สร้างพุทธรูปหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ด้วยนะ งานในท้ายที่สุดนี้กล่าวพร้อมทีมงานช่างข้องช่างช่างกล้องช่างภาพช่างตัดตัดต่อก็ขอกราบรัตนา คุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระอริยสงฆ์ และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตธรรมกงหลวงพ่อโตหมอยาพระกริ่งวิบูลย์สุขนะองค์ท้าวเวสสุวรรณ และทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกกล่าวขอกราบพัฒนา ขอเชิญท่านเสด็จลงมาแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองประเทศชาติพระศาสนาองค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ขอจงแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองพระองค์ของพระองค์ทรงมี พระบารมีแข็งแรงสมบูรณ์ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานทรงประทับอยู่เป็นมิ่งขวัญเมื่อเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนาน และขอให้ญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้รับชมรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้ขอโยมจงประสบความสุขความเจริญขอโยมจงหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยขอให้โยมโชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีตลอดปีและก็ตลอดไปโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร
คุณผู้ชมท่านใดที่เดินทางผ่านมายังบางขุนเทียนชายทะเล เชิญชวนแวะเข้ามาที่วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครแห่งนี้นะคะ ตรงเข้ามาที่ซอยเทียนทะเล สิบเก้า ตรงเข้ามากราบขอพรหลวงพ่อโต กราบขอพรท้าวเวสสุวรรณโน มาทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ มาให้อาหารปลา และมาร่วมสร้างอุโบสถวัดหัวกระบือกันค่ะ หากท่านมาไม่ถูกสามารถโทรติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ สำหรับวันนี้รายการคิดดีแลนด์เวลาหมดลงแล้ว แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันและเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ